เอ้ยมันก็ขำดี เอ่ม สวัสดีครับ วันนี้ผมทยุทธทิพย์ จะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน มังกรโบราณและไดโนเสาร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราเดี๋ยวเราไปเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านมังกรโบราณและไดโนเสาร์กันเลยดี ครับ
เห็นผมหรือเปล่ากล้องเห็นผมไหม สวัสดีครับ ผม เดวิด แบ็กโรดนะครับ เป็นศาสตราจารย์ทางด้าน
อืม
ไดโนเสาร์ศาสตร์
อืมและมังกรโบราณ
และมังกรโบราณด้วยใช่ครับ
อืมใช่ครับใช่ครับ
อยากจะฟังสัมภาษณ์เรื่องไหนก่อนดีครับผม
อืมถ้าอย่างวันเนี้ยผมจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยของคุณ
เดวิดเบ็คแฮมเฮ้ย นั่นมันนักบอล
อืม ของคุณเดวิดกันครับใช่
โอเคครับ
ใช่ใช่เพราะอย่างที่รู้ว่างานวิจัยของคุณเดวิดเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะเป็นเกี่ยวกับงานวิจัยที่ หายาก
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์โบราณ
ครับ
อยากจะถามว่า ข้อมูลที่คุณได้มาเนี่ย เป็นข้อมูลที่ได้มาจากที่ไหนบ้างครับ
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่อง สัตว์โบราณแล้วนะครับผม
อืมใช่ครับ
สัตว์โบราณเนี่ยความจริงแล้วมันมีหลากหลายตัวมากนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้คนเนี่ยแบบ มีความสนใจทางด้านของไดโนเสาร์เนี่ยเป็นเพราะว่าสัตว์โบราณตัวนี้นะครับเป็นสัตว์โบราณที่เคยเกิดขึ้นจริง
อืม
บนโลกของเรานะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามีการเอาไปทำเป็นหนัง
อ๋อก็ที่ได้เห็นกันหลายๆเรื่องในยุคนี้
มันเลยที่จะแบบ ใช่ที่ได้เห็นกันหลายเรื่องก็เลยแบบเอ้ยโอ้โห มีจริงคืออยากจะรู้ว่า ในความคิดเห็นของคุณ
อ๋อใช่ครับผม
คุณ ชื่ออะไรนะครับ
ทยุทธ
หึ อ๋อคุณทยุทธ
ใช่ครับ
ในความคิดเห็นคุณทยุทธเนี่ย ไดโนเสาร์เนี่ยเป็นไง
อืมไดโนเสาร์เนี่ยก็จะมีหลายประเภท
อืม
มี introvert มี extrovert
อืม
ใช่ถ้า introvert เนี่ย
มีไดโนเสาร์ที่คุณไม่ชอบบ้างไหมแบบไม่ชอบ
ไดโนเสาร์หัวล้าน
ไดโนเสาร์หัวล้าน โอ้ น่าสนใจมากครับน่าสนใจมาก
ใช่ ใช่ใช่
นะครับเพื่อนอันนี้คนนี้คนต่อไปชื่อเซฟครับ
อืมเพื่อนเซฟอืมโอเคครับ
ครับเซฟ เซฟเนี่ย รู้สึกว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะนอนดึกเท่าไหร่ครับ
นอนเร็วเพื่อนเป็นคนนอนเร็วครับใช่ใช่
ใช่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 ครับ อืมโอเคก็
อ่ะไดโนเสาร์อยู่ไหนครับ คุณเดวิดสตีฟโรเจอร์ แบ็คแฮม
<laughs> เออความจริงแล้วนะผมอะไม่ใช่ศาสตราจารย์หรอกนะ
ฮะ ฮะ
ความจริงก็ผมอะ
คุณเป็นใครกันแน่
ผมเป็นนักข่าวหรอกฮะ
อ่ะ สวัสดีครับ
เอาไม่ครับคุณศาสตราจารย์เอ่อ
ผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านมังกรโบราณและสัตว์ป่า
อ๋อ คุณ เดวิดนะครับ
อ๋อผมสตีฟ
สวัสดีครับผมชื่อเดวิดนะครับผมมาจากมหาลัย ไทโรโนโซเลียนนะครับ วันนี้ ผมอะ มีความใฝ่ฝันนะครับที่จะเป็นคนมาโค่นล้มบัลลังก์ของแชมเปี้ยนที่ผู้รอบรู้ไดโนเสาร์รอบตัว รอบโลก ขอเชิญศาสตราจารย์ มานั่งเลยครับผม โอเคครับก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมศาสตราจารย์ แนะนำตัวเลยครับศาสตราจารย์
อืมผมศาสตราจารย์ทางด้าน <coughs>
โอเคครับศาสตราจารย์แนะนำตัวเลยครับ
ได้ครับ
ศาสตราจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์คือรายการเนี้ยครับศาสตราจารย์เราต้องคีปลุกไว้นะครับ
และขอโทษขอโทษทีครับ
ศาสตราจารย์ต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้คือเราอยู่ในรายการที่เรามาประกวด
อืม
การแข่งขันระดับโลกของไดโนเสาร์นะครับ
อืมก็เลยชวนผมมา
ใช่ครับ
ผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไดโนเสาร์และพืชพันธุ์โบราณใช่ซึ่งอยู่ในวงการคลุกคลีอยู่ในวงการมานานครับใช่
ครับ อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับมางั้นเราเริ่ม
ด้วยตัวแรก
ขอขึ้นชื่อครับนี่ นี่ครับศาสตราจารย์
อืมอ๋อตอนนี้ผมรู้จักตอนนี้ผมรู้จัก
เดี๋ยวผม ตัวนี้ครับศาสตราจารย์
อืมอืม
อันเนี้ย ท่านเดี๋ยวผมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับศาสตราจารย์
ได้ได้ครับได้ครับลองลองลอง
แต่ผมชี้ว่าตัวเนี้ยศาสตราจารย์ไม่รู้แน่นอน
ผมว่าผมรู้ลองดูก่อนครับ
ครับตัวนี้ชื่อแองคิโลซอรัส เป็นสัตว์ที่มาจาก มันมาจากทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ
อืม
ฉายาของมันเนี่ยคือ รถถังที่มีชีวิต
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ตัวเนี้ยหลายคนอาจจะขึ้นชื่อว่ามันชื่อว่าแบบว่าแองคิโรซอรัส
แองคิโลซอรัส
ซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าอย่างงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยตัวนี้คือน้องลูกตุ้มหัง ตัวเนี้ยไม่ใช่แองคิโลซอรัสครับแต่ว่าเป็น ลูกตุ้มดาวคะนอง
ต้นนครนอง
อ๋อละอองละอองละอองอะไรทีเดียวเชียว
อืม
ใช่ครับซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเหมือนรถถังเคลื่อนที่ในสมัยก่อนไม่ใช่ครับ
ตัวเนี้ย
อุ้ยผมเคยเห็น
มีชื่อว่า อเพโทโซลัส
อืมอืม
มีขนาดความยาวเนี่ย ขนาดของมันอะเท่ากับรถโรงเรียนอะสองคันอะ
โอ้ค่อนข้างใหญ่
เออ เอาพูดเหมือนไม่รู้ดิอันเนี้ยพูดเหมือนไม่รู้ดิ
อืม แต่ว่าข้อมูลนี้ผิด
อ้าว
มันผิดครับ
ปิดได้ไงอันเนี้ย
ตั้งแต่ชื่อแล้ว
อันนี้เอามาจาก Google อะ
ผิด
ฮะ
ผิด
ไม่อันนี้มันถูกแล้ว
อืม
ถูกแล้วมึงกับผิด
ตัวเนี้ย
เออมันเอาแล้วมันคืออะไรมันคืออะไร
โอ้ขอยาวยาว
โอเคตัวต่อไป อืม ตัวเนี้ยอ่ะมีชื่อว่า บาริโอ บาริโอนิก เป็นธาตุไฟ
อืม
ธาตุไฟมึงไม่รู้จักหรอกธาตุไฟอ่ะ
อืม
ธาตุ
ทางนั้นจบแล้ว
เอาเนี่ยเอาไม่คือฟังก่อนคืออันตัวเนี้ยมันเป็นธาตุไฟไม่พอหรอกมันมีน้ำหนักเนี่ย2
ทางนั้นที่คุณทำข้อมูลมาผิดแล้ว
ตันความยาว30 ฟุตอ่ะ มึงอะพีด
อืมทางนั้นผิดตั้งแต่ธาตุไฟแล้ว
ไม่ธาตุไฟจริงๆอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบอะไรนิกๆเนี่ยเหมือนฟีนิกซ์ไง
อืมโถ
นกฟีนิกซ์อ่ะ
แต่จริงๆชื่อตัวของตัวนี้ ถ้าอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นสัตว์บก
ชื่ออะไร สัตว์โบก
ซึ่งมันจะไปมีไฟได้ยังไงโอ้
อ่ะมึงรู้จักอวตารไหม
อันนั้นแอง
แองอะไร
ชื่อพระเอก
อ๋อ
แอง
เฮียกูคิดว่าแองกัส
อืมไม่ใช่ แทงตัวนี้ไม่ใช่คุณหาชื่อมาผิดแล้ว
โอ้ อ่ะแล้วมันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือโอ๊ตตะเกียดเดินสองขายาวๆกันเลยทีเดียวเชียว
ต่อไปเนี่ยคือชื่อว่าเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ตัวนี้ผมรู้จักผมทำ
ชื่อว่า
research ตัวนี้มาด้วย
โอ้ยทำ research มาด้วย
ผมทำ research ทุกตัวแล้ว
เอามึงทำ research เรื่องอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ไดโนเสาร์ล้านปี
เรื่องสารปีแล้ว
ใช่
research นี้มีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้
ก็ คุณอาจจะไม่เคยรู้แต่เดี๋ยว
ไม่เคยรู้ ผมมันรู้ทุกเรื่อง
อ้าวแล้วคุณบอกไม่เคยรู้
ไม่
อ๋อถ้าอย่างตัวนี้
โอเคครับ โอเคตัวเนี้ยชื่อว่าไดมอนด์
โอ้โถ
ไฟตอน
แล้วข้อมูลจากไหน
ไดมอนด์ไฟตอน ไม่คือผมอ่านหนังสือมาเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์เนี่ยผมรู้มาทุกอย่างทุกเรื่องทุกกระบวนความทำไมผมจะไม่รู้ ทุกนิ้วทุกตารางเศษเสี้ยวของเซลล์ไดโนเสาร์เนี่ยผมรู้หมดทุกอย่าง
แล้วตัวนี้ชื่ออะไร
ไดมอนด์ไฟตอน
โถ
เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่มันบินได้ไง
ผิดแล้วครับผิดแล้ว
เออมันชื่ออะไร
แย้บินข้ามเวหา
ไม่แล้วมึงอ่ะชื่ออะไร
อ๋อผมสตีฟ
ไปอันนี้อ่ะชื่อขึ้นฮึบพึบพับเพิ่มนี่ไงแล้ว
ไม่เห็น
ตัวนี้ชื่อแกลิไมนัส
โอ้โถ
มันมีความ มันวิ่งเร็วอ่ะ30 ไมล์อ่ะต่อวินาที
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
Google
โถ
เดี๋ยวนี้
ออกให้หมด
เดี๋ยวนี้เขามี Gemini แล้ว
ออกให้หมด โปรโมท ตอนนี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แล้วมันคืออะไร
มันคือ Special Disto Connecto โอ้โหกรอบกรอบ
ตัวยาวๆ
อ๋อโอ้ตัวนี้ผมรู้จัก
ตัวแบบตัวนี้คือตัวที่
ตัวนี้
สวนสนุก Jurassic World คุณไม่มีทางรู้แน่นอน เพราะถ้าคุณรู้คุณรู้หรือเปล่าล่ะคุณรู้ไหม
อันนี้ค่อนข้างใหม่
เอ้ย
ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างใหม่
อ๋อคุณไม่รู้เหรอ
แต่ผมรู้
คุณรู้
ผมรู้
เฮ้ยคุณแม่งมั่วแล้ววะเนี่ย
อืม
ถ้าคุณรู้เอาคุณรู้มันมีจริงไหมอันนี้มันมีตัวนี้มีจริงบนโลกเราไหม
โอ้ยเรียกว่าเหยียบเท้าเหยียบอะไรก็รอยเดินตามรอยเท้ากันมาเลยดีกว่า
รอ
ผมเดินตามรอยเท้ามาเลยดีกว่า
โคชิโมะอันนี้จริงไหมเนี่ย
โอ้โห เรียกว่าแย้ขาว
อันนี้เรียกว่า
ในไทยเรียกแย้ขาวแย้ขาว 30 เมตร
แย้ขาวแย้ขาว ไอเนี่ยนะ
โอ้โหผมเห็นเลยตอนไดโนเสาร์อะคาบขึ้นมาตัวในน้ำอะ ฟับ ลงไปในน้ำ
ไม่อันนั้นมันคนละตัวเปล่า
ตัวเดียวกัน
ไม่อันนี้มันเป็น
คุณเคยไปบ้านjurassicworld
อิน
อะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยคือมันมีจริงใช่ไหมบนโลกเรา
มีจริง
มีจริงหรือไม่มีนะ
ปะอ้อ
อ๋อคือมันมีจริงบนโลกเรา
ปะอ้อ
ตัวต่อไปปะ
นะครับ
โอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือ
ใกล้จะจบแล้ว
ใช่ครับจากตอนนี้เรา ตัวสุดท้ายไม่ใช่ท้ายสุด นี่
โอ้ตัวนี้
เมเทเลียนเคน โทโซลัส
อ๋อ
ตัวเนี้ย หลายคนอาจจะคิดว่ามันทำไมมันถึงแบบเป็นชื่อนี้ได้
มาครับผม
มันมีคำว่าโทนะ มันหมายความว่าคนที่แบบเป็นไดโนเสาร์ที่จบสูงหน่อย
อ๋อเป็นปริญญา
ใช่แต่ว่าส่วนสูงอะยังสูงไม่มากพอ
อืมอืม
มันเลยได้แค่โท ไม่ได้
ผิด
พีดิ
ผิดครับ
อ๋อตัวต่อไป
ครับผม
เฮ้ย เราข้ามไปตัวสุดท้ายเลยว่ะ
โอ้ยตัวนี้น่าสนใจโอ้ยผมเห็นรูปแล้วผมยังหวาด
ใช่ฮะใช่ คือตอนนี้นะครับแบบ
หวาดหวั่นหวาดหวั่น
คือตอบมาผมมาตอบมา8 ข้อแล้วอะ
อืม
มันผิดทุกข้อเลยอะ
ผิดหมดเลยครับ
ทำไมอะ
เอาข้อมูลมาจากไหน
Google
ผิด
ต้องแล้วคุณอะคุณทำเอาข้อมูลมาจากไหนคุณอะ
ส่วนหลังบ้านผม
ตัวสุดท้ายนะครับผมชื่อว่า โม ซาโซลัสนะ โมซาโซลัสนะ
โอ้เป็นคนเวียดนาม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอเคตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยู่ในน้ำนะผมไม่นับว่าเป็นไดโนเสาร์ ขนาดนั้นแต่ว่าคือเป็นตัวที่อยู่ในน้ำ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โมโมทาโร่
โมโมทาโร่
ใช่ครับ
อันนี้คือมาจากวัฒนธรรมของประเทศ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
ที่แข่งมาทั้งหมดนี้เรา
เรียกว่าผมกินขาดเลยดีกว่า
กินขาดเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าเรื่องนี้ความรู้ไดโนเสาร์
โห
โอ้
เอออันนี้ปุ่มหมดแล้วนี่คลิป
อ๋อ
เฮ้ย
คลิป EP 1ลงแล้วนะครับ
เออ
ไปดูกันได้ ถั่วทางผาถั่ว EP 1มาจตุจักรไม่เจอเตือ เอาแล้วเจออะไรแล้ว ไม่รู้ไปดูเอาเองต่อ